สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับสำหรับเกมรีวิวในวันนี้พวกเรา Online Station นะฮะจะพาทุกคนมารู้จักกับเกมใหม่ล่าสุดครับที่ทาง EA ร่วมมือกับ Koei Tecmo นะครับอย่าง Wild Hearts นั่นเอง ซึ่งไม่ได้เป็นการเอา trailer นะครับหรือว่ารายละเอียดอะไรที่ทางผู้พัฒนาปล่อยมาแล้วเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับแต่มันจะเป็นการพรีวิวตัวเกมเบื้องต้นกันเลยเพราะว่าพวกเราทีมงาน Online Station ได้มีโอกาสไปลองกันมาแล้วนะครับดังนั้นวันนี้เราจะมาแจกแจงตัวเกมกันแบบยิบยิบเลยนะฮะเท่าที่จะละเอียดได้กันเลยทีเดียว ก่อนอื่นนะฮะก็ต้องบอกว่าภาพ gameplay ที่จะได้เห็นต่อไปนี้นะครับบางส่วนเนี่ยนะครับผมพวกเราเนี่ยอัดกันมาผ่านแพลตฟอร์ม PC นะครับ สำหรับเกม Wild Hearts นั้นนะครับเป็นเกมที่ถูกสร้างโดยทีม Omega Force ซึ่งเป็นทีมงานพัฒนาเกมซีรีส์ดังครับอย่าง Dynasty Warriors และก็ Toukiden มาก่อน โดยเกมนี้เนี่ยนะฮะมีคอนเซปต์หลักๆก็คือการล่าและการ craft ครับซึ่งการ craft ที่ว่านี้นะฮะก็ไม่ใช่การสร้างอาวุธหรือว่าชุดเพียงอย่างเดียวแต่มันจะรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในระหว่างการต่อสู้อย่างที่เราได้เห็นกันไปแล้วใน trailer ที่ถูกปล่อยออกมานั่นเองครับ มาพูดถึงเรื่องสำคัญอย่าง gameplay กันดีกว่านะฮะ ต้องบอกว่าตัวเกมนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของการต่อสู้และการ craft อุปกรณ์เป็นหลักๆเลยครับ ซึ่งสิ่งที่เรานะครับ craft มาหรือถ้าเรียกตามในเกมก็คือคาราคุริเนี่ยนะครับจะมีการใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ทั้งในเชิงรุกและเชิงรับครับ ซึ่งอาวุธของเราเนี่ยก็จะสามารถใช้ combo กับคาราคุรินี้ได้อีกด้วยนะครับ เช่น แท่นกระโดดนะครับผมพาพุ่งไปโจมตี รวมไปถึงคบเพลิงครับที่เหมือนเคลือบอาวุธให้เราเนี่ยมีธาตุไฟขึ้นมานะครับหลายคนที่เคยเล่นเกมแนวๆนี้มาเนี่ยอย่างมอนฮันนะครับอาจจะรู้สึกว่ามันทำให้ตัวเกมเนี่ยดูเล่นลำบากหรือเปล่า ก็ต้องบอกตามตรงครับว่าการใช้งานคาราคุริในการต่อสู้ของเกมนี้แทบไม่รู้สึกติดขัดเลยแม้แต่น้อยเจ๋งแจ๋วมากเลยครับการ craft คาราคุรินี้นะฮะพูดตามตรงก็ต้องบอกว่ามันให้ความรู้สึกคล้ายกับเกม Fortnite พอสมควรครับ เพราะว่ามันสามารถสร้างออกมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถทำการผสมผสานคาราคุริให้ครบตามที่กำหนดเนี่ยเพื่อ craft สิ่งที่ดีกว่าเดิมออกมาได้ครับ อย่าเพิ่งงงนะครับ เช่น การผสมแท่นกระโดด 6 ชิ้นนะครับก็จะได้เป็นประตูป้องกันขนาดใหญ่ออกมา โดยการ craft นะครับจะต้องใช้ thread นะครับซึ่งเราสามารถเก็บได้ตามฉากจากพวกก้อนหินต้นไม้เอาง่ายๆวัตถุดิบนั่นแหละครับหรือจะโจมตี monster นะฮะหรือว่าที่ในเกมเนี่ยมันเรียกว่าเกะโมโนนะฮะซึ่งตามภาษาญี่ปุ่นก็แปลว่าปีศาจหรือว่าสัตว์ร้ายอะไรแบบนั้นนะฮะก็คือระหว่างสู้เนี่ยเราก็สามารถโจมตีมันจนชิ้นส่วนแตกและเรานะครับก็จะได้ thread มา craft คาราคุริต่อได้นั่นเองนะครับ สำหรับอาวุธภายในเกมนั้นนะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด 8 ชนิดนะฮะแต่อาวุธในช่วงทดสอบนี้นะครับผมมีให้ลองแค่คาตานะนะฮะโนดาชิหรือว่าดาบยาวนะครับร่มธนูและก็ค้อนนะครับรวมเป็น 5 อย่าง ซึ่งอาวุธทุกชนิดนะครับจะมีแนวทางการเล่นที่แตกต่างกันออกไปนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ต้องชมทีมงานเลยก็คือ ทีมงานนั้นนะครับออกแบบให้ทุกอาวุธเนี่ยสามารถใช้ combo กับคาราคุริที่เรา craft ขึ้นมาได้เป็นอย่างดีเลยจริงๆครับในแง่ของความวุ่นวายในการล่ามอนสเตอร์นะฮะก็ต้องบอกตามตรงครับว่าตัวเกม Wild Hearts นะฮะในเบื้องต้นค่อนข้างจะเข้าใจง่าย และเข้าถึงง่ายมากกว่าซีรีส์ Monster Hunter จริงๆครับ เพราะตัวเกมเนี่ยออกแบบมาให้เน้นการต่อสู้เป็นหลักนะฮะจะไม่มีเรื่องการลับคมอาวุธหรืออื่นๆอะไรที่หลายๆคนรู้สึกว่ามันแบบโหวุ่นวายกวนใจเหลือเกินนะฮะทำให้การต่อสู้เนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นไหลมากเลยทีเดียวนะฮะแถมทุกครั้งที่จัดการเกมโมโนได้ ก็จะมี Finish Move เท่ๆให้ได้ชมกันอีกด้วยครับ
ごめん。
ถ้าหากจะพูดถึงในส่วนของการ craft คาราคุรินะครับแม้หลักๆแล้วเนี่ยมันจะดูเหมือนใช้แค่การต่อสู้อย่างเดียวแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะมันจะมีอีกโหมดหนึ่งครับที่มีชื่อว่า Dragon Karakuri ซึ่งเป็นโหมดที่ให้เรานะครับใช้สร้างฐานขึ้นมาได้ครับเช่นแคมป์ไฟโรงตีเหล็กเต็นท์นะฮะแล้วก็อื่นๆนะฮะโดยผู้เล่นเนี่ยสามารถสร้างมันได้ทุกที่ภายในฉากเลยนะครับแล้วก็สามารถทุบทำใหม่ได้ตลอดเวลาด้วย ในการสร้างแต่ละครั้งนะครับจะใช้ค่า Dragon Lode นะครับผมไอ้ lode ในที่นี้คือ LODE นะฮะที่แปลว่าทางแร่อะไรพวกนั้นนะครับผมโดยได้จากการอัปเกรด Dragon Pit ตามฉากทั่วไปนะครับถ้าถามว่าสร้างไว้ทำไม จุดประสงค์ก็คือผู้เล่นเนี่ยสามารถสร้างฐานในจุดที่เราชอบได้ และสามารถ fast travel นะครับระหว่างแคมป์ที่เราตั้งเอาไว้ได้อีกด้วยนะฮะซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยเดินทางได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องระวังด้วยนะครับว่าหากจุดที่เราสร้างมันเอาไว้เกมโนมันเดินผ่านมานะครับตุ่มตุ่มตุ่มโอ้ก็จะพังทลายหมดนะฮะแต่แน่นอนสร้างได้ใหม่อยู่ดีตามที่บอกไปครับแน่นอนนะครับว่าการหาไอเทมจากเหล่ามอนสเตอร์เพื่อนำกลับมาสร้างอาวุธและชุดเกราะใหม่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจหลักของเกมสไตล์นี้ นอกจากนี้นะฮะตัวเกมเนี่ยยังจะมีระบบทำอาหารด้วยนะครับระหว่างออกเดินทางก็สามารถหาวัตถุดิบครับมาทำอาหารได้ ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มค่าความสามารถให้กับเราได้อีกทางหนึ่งครับ มาถึงเรื่องระบบของการสร้างตัวละครกันบ้างนะฮะ ถ้าหากใครที่คุ้นเคยกับซีรีส์นิโอดีนะฮะ ก็น่าจะไม่ผิดหวังครับ เพราะตัวเกมเนี่ยมีหน้าตาทรงผมให้เลือกค่อนข้างมากเลยครับ เยอะมาก และตัวเลือกในการปรับตัวละครนะฮะ ก็โอ้โห ระเบิดระเบ้อนะครับ เหมือนยกมาจากนิโอเลยนะครับผมที่ค่ายนี้เขาเคยทำมากันประมาณนั้นเลยทีเดียวครับ อย่างที่หลายคนทราบนะฮะว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมเล่นคนเดียวครับ แต่สามารถ co-op กันได้ ซึ่งก็จะเล่นได้พร้อมกันสูงสุด 3 คนครับ โดยทางผู้พัฒนาเนี่ยให้เหตุผลว่าผู้เล่น 4 คนนั้นนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเกินไป โดยเฉพาะการใช้คาราคุรินะครับที่อาจจะทำให้การล่าเกมโมโนเนี่ยกลายเป็นการบูลลี่ไปซะอย่างนั้นนะครับผม แล้วก็รวมไปถึงสิ่งก่อสร้างนะครับอย่างที่บอกไปในก่อนหน้านี้นะฮะที่แบบสร้างๆกันเอาไว้ มันจะเป็นของ host เป็นหลักนะครับโดยเฉพาะเรื่องของฐานต่างๆทำให้เราครับเวลาเข้าไปในห้องคนอื่นเนี่ยก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้แตกต่างกันออกไปนั่นเองครับ และถึงแม้นะครับตัวเกมจะเปิดโอกาสให้เล่น co-op กันได้ แต่ถึงอย่างนั้นครับทางผู้พัฒนาก็ให้ความมั่นใจกับผู้เล่นสายโซโล่นะครับว่ามันสามารถเล่นคนเดียวได้จนจบเช่นกันนะฮะ โดยจะใช้ระบบที่คนเล่นเกมแนวนี้น่าจะคุ้นชินกันดีนะฮะก็คือพลังชีวิตของเกมโนนะฮะหรือว่า monster เนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนคนที่เล่นภายในห้องครับ เพียงแต่ว่าการเล่นคนเดียวนั้นเนี่ยจะมีสิ่งที่ชื่อว่าสึกุโมะนะครับผมซึ่งเป็นหุ่นจากเทคโนโลยีโบราณที่จะมาคอยช่วยเรา และเราครับสามารถหามันได้ตามจุดลับต่างๆ และสามารถนำมาอัปเกรดให้มันเก่งขึ้นได้อีกด้วย ก็คิดซะว่ามันเป็นแมวหรือว่าปาริโกะนะครับในมอนฮันนั่นแหละฮะ สุดท้ายครับ ถ้าหากใครรู้จักหนึ่งในซีรีส์ชื่อดังของทาง Koei Tecmo อย่าง Nioh นะฮะที่เคยถูกขนานนามว่าเป็นซีรีส์ Souls นะครับที่แบบเน้นแอคชั่นและก็ความเร็วครับ ซึ่งส่วนตัวนะครับก็มองว่าเราสามารถนำคำนิยามนั้นมาใช้กับ Wild Hearts ว่าเป็น Monster Hunter ที่เน้นแอคชั่นและความเร็วได้เช่นกันครับโดยการเคลื่อนไหวที่คล่องตัวและรวดเร็วนะครับรวมไปถึงการ combo ต่างๆนะฮะระหว่างต่อสู้กับคาราคุริเนี่ยต้องบอกว่าทำให้ตัวเกมเนี่ยมีความเพลิดเพลินไม่น้อยเลยครับ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเกมที่น่าสนใจและน่าเล่นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับสำหรับ Wild Hearts นั้นนะครับจะเปิดให้เล่นกันในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปีหน้านะครับ บนเครื่อง PlayStation 5 Xbox Series X และ S ครับ รวมไปถึง PC ทั้ง Origin Steam และ Epic Games Store ด้วยนะครับ สะดวกทางไหนไปทางนั้นได้เลยนะครับ ก่อนจากกันใครมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับเกมนี้ก็คอมเมนต์บอกพวกเราเอาไว้ได้นะครับ หวังว่าพรีวิวคลิปนี้จะละเอียดพอนะครับ และสามารถเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจในการซื้อเกมให้กับทุกคนได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ